ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครที่มีชื่อว่าไอรีน เรามาดูกันที่ความสามารถนะ skill แรกเมื่อก่อสร้างจะมีโอกาส 38%อัปเกรดแลนด์มาร์คและย้ายไปยังพื้นที่หัวมุม หรือพื้นที่พิเศษถ้าไม่แสดงผลจะเพิ่มอีก 5%ส่วน skill ที่ 2 เมื่อตกพื้นที่หัวมุม จะมีโอกาส 90%ยิงปืนฉีดน้ำไปยังพื้นที่ที่เลือกภายในแถว ความสามารถนี้เหมือนกับเปิดวาล์วน้ำในแผนที่อุโมงค์น้ำนะ มีการ์ดอีกใบหนึ่งที่เข้ามาพร้อมกับไอรีนนะ นั่นก็คือป๋องแป้ง 2020 อะไรดลใจ ให้เขาทำผมทรงนี้ ส่วนความสามารถเมื่อผ่านหรือพบศัตรูอยู่ใน 3 ช่องหน้าของพื้นที่ของเรานะ จะมีโอกาส 65% ผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของเรา ส่วนอีกความสามารถหนึ่งเมื่อผ่านจุดสตาร์ท จะมีโอกาส 85% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 4 1 ในพื้นที่ ส่วน skill ที่ 2 เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คจะมีโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่ของเราแล้วก็ทอยต่ออีกครั้ง วิธีการตามหาป่องแป้ง 2020 นั่นก็คือเราต้อง login ให้ครบ 7 วันนะ ส่วนวิธีการตามหาไอรีนเป็นแบบแพ็กการ์ด 200 เราจะต้องสุ่มหาขนนก 1 2 และ 3 อย่างละ 6 ใบ เพื่อที่จะนำมาแลกที่คาดเอวไอรีน S 2 ใบ และสุ่มหาไม A บวก ชุด A บวกอย่างละ 2 และนำมาแลกเป็นไอรีน S บวก ชุดไอรีน A บวก 6 ใบ สามารถนำมาแลกเป็นกล่องอัญมณีระดับสูงได้นะ อีเวนต์นี้สามารถ fix ได้นะ โดยการนำขนนกมารวมกันก็จะมีโอกาสได้รับ ลาวิอองโรสสีทอง นักลอบสังหารเหมย กระต่ายน้อยโรมี่ มอร์กาน่า สกาดี้ ไวโพคาคอนทัส ตำรวจลาวิออง เอมเบอร์ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นแชมเปี้ยนมิเนอร์วา มีโอกาสได้รับวัตถุดิบไมเอบวกและที่คาด LS อย่าลืมนะมาซื้อ 1,000 เพชรในราคา 29 บาท อันเนี้ยคุ้มสุดๆ ห้ามพลาด เดี๋ยวฉันจะลองสุ่มสัก 2,000 เพชรนะ มาเริ่มกันที่แพ็คแรก ฉันเล็งไว้ละ A3 น่าจะออกยาก มันต้องใช้ 6 ใบอะ ยังไม่มาเลยนะตอนนี้ไปแล้วนะ 2 แพ็ค 3 ก็ยังไม่มา ใน 2,000 เพชรนี้ ถ้าไม่ได้ A3 ฉันจะพอนะ ไม่ได้ A3 ครบ 6 ใบด้วยนะ ก็ยังไม่มา A3 ยังไม่ออกเลยนะ ไม่ก็ยังไม่ออกนะ ไม่ออกยาก A บวกไม่ออกยาก ส่วน A A3 ออกยาก เธอดูดิ เธอดู ไม่กับ A3 อะยังไม่มาสักใบ ถ้าเราสุ่มรอบนี้ก็น่าจะหมดไป 1,600 เพชรละ อีก 400 เพชร หวังว่าจะได้ที่คาด AOS หรือไม่ก็ A3 สัก 2 ใบอะ มันยากอะถ้า A3 ไม่ออกให้เลยอะโอกาสปิดเว้นเราไม่มีแล้วนะ 200 เพชรสุดท้าย เธอดูดิ A3 ไม่ออกเลยอะ มาเปิดจากแพ็คแถมกันบ้าง หวังว่าจะได้ A3 สักใบอะ ถ้าได้มา1ใบไม่ทำนะ อย่างน้อยต้องได้3ใบ หรือได้ที่คาดเอวมา ชุดกับ A1 A2 เปิดมาให้อย่างอื่นบ้างก็ได้ไหมอย่าให้แต่ของซ้ำๆเลย โอ้ย A3 สักใบก็ยังดีอะ ดูดิ แล้วเธอจะให้เอาอะไรที่ไหนอะมาเป็นแรงจูงใจในการทำเว้นต่ออะ สุ่มไปอะอนาคตอะรู้เลยว่า ยากที่จะปิดเว้นเนี่ยไม่มาเลย ฉันให้อีกอะฉันให้อีก600เพชรก็ได้ที่ฉันยอมทำอะเพราะความสามารถแปลนกลับมุมนะ600เพชรสุดท้ายให้แก้ตัว ออกมาเถอะนะ ก็ยังไม่ออกอีก400เพชรอ่ะเหลือ200เพชรละ พอ200เพชรสุดท้าย จบ ลาละอีเวนต์นี้ 2,600 ที่เราเสียไป มันไม่มีโอกาสที่จะปิดเว้นเลยอ่ะ ก็สรุปนะฉันสุ่มไป 2,600 เพชร โอกาสที่จะปิดเว้น 0% เพราะว่าของที่ควรมี มันไม่มีเลย ส่วนความสามารถของตัวละคร เป็นความสามารถที่แปลกใหม่สำหรับเซิร์ฟไทยนะแต่ก็ไม่ได้อยู่ในขั้นหวือหวาที่จะต้องทุ่มเทในการตามหา สำหรับอีเวนต์นี้ฉันแนะนำถ้าใครที่มีเพชรน้อยๆ ข้ามเลยนะเพราะว่ามันยากจริงๆอ่ะวิธีการตามหาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างยากเลยนะเพราะว่า 2,600 อ่ะเขาไม่ปล่อย A3 มาให้ฉันสักใบเลยอ่ะแล้วเธอคิดดูดิฉันจะต้องใช้กี่พันเพชร ถึงจะได้ A3 ครบ6ใบ ต้องใช้ดวงมากแค่ไหนถึงจะสุ่มได้ S มาเลยมันยากอ่ะคลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะและที่สำคัญถ้าใครทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดี